มา วันนี้ข้อยก็ได้ว่าสิโทรบอกเขา ย่านเพิ่นหั้นเข้าใจผิด ย่านเขาโทรมาຊີ້ນະ อันพวกเขาที่ว่าเขาเคยเว้ากับเฮาได้เป็นเดือนสองเดือนได้เด้
เคยคุยกันแต่เบื้องต้นแต่ก่อนมาน่ะเนาะ
เคยคุยกันแต่เบื้องต้น แต่เฮาเป็นโสดว่าຊີ້ซะ
โดย
เฮาก็เลยว่าอยากโทรบอกเขาว่าຊີ້ນະ ข้อยก็เลยโทรบอก <laughs> พอดีเราได้ยินนะลูก <laughs> โอ้ย พอดีสองมื้อจึงเข้ากันได้
เกิดอาการห่วง
เกิดอาการห่วงบาดนี้
ข่อยเว้าอยู่
โอ้ย ตายแล้ว
บัดอันแม่ป้านี่ คนที่เคยคุยกันแต่เบื้องต้น แต่ก่อน แต่ยังเป็นโสด โทรมานี่
ข้อยก็ได้บอกเรา
พ่อตู้ฮู้ได้ห่วงเลยบัดนี้ฮะ บัดที่พ่อตู้เลยเนาะ โอ้ย เว้านะ
เอาแล้ว ข่อยว่าบ่ทันได้ลงเมือง่ายดอก เราได้ว่าปานใดเจ้าสิลงมา ก็ว่าพุ้นแหละ เดือน 12 พุ้นแหละ คันว่าเมือ พู้นเขาถาเขาว่าเดือน 12 เด้อ ให้เจ้าลงเมือ เพิ่นว่าอยู่ โอ้ย
เว้า ตาย เว้ากับเจ้าหั่นบ่
เออ ไปเว้ากับข่อย โอ้ย เขาว่าเขา ข่อยก็บอกเขาว่าเดือน 12 ข่อยจังสิเมือ เขาก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่า อ้าว ห่วย ข่อยว่าบ่แม่นข่อยอยากหายเนาะมื้อนั้น ข่อยว่าห่วงบ่ห่วง คันเจ้าบ่ไปเอาก่อน ข่อยก็เอาได้ ข่อยอยากหาย สู้สู้สู้ส้นไหนอยากหาย
เนาะ
เนี่ยเป็นตาซังเว้ยตัวเองว่า แล้ว สิแล้ว แล้วว่าผู้เก่าข่อยจังซี่แล้ว แล้วว่ามีแต่โทร โทร โทร แล้วก็ลักโทร ลักโทร แล้วมันก็ไปนำกันเลย นี่อีกสิไปอีกแล้ว แล้วว่า <laughs> ก็หัว
ลาวย้านเป็นคือ
เออ ลาวย้าน
คนที่ผ่านมาแล้ว ลาวเว้าอยู่ เอาเมียนี่
ข่อยได้ว่าเจ้าก็คิดไป
ซาแม่ป้าอยู่นำกันกับลาวนี่ ลาวก็เอาใจเอาหยังอยู่บ่แม่ป้า
เออ ก็เอาธรรมดาก็ส่ำนั่นแหละ ก็บ่เป็นหยัง ก็ว่าเพิ่นเอาใจอยู่
เอาใจเอาหยัง
อะโด
โอเคเนาะ
นั่งซื่อๆนี่แหละ นั่งกับอันนี้เพิ่นนี่เด้ เห็นบ่
สบายดี
โอ้ย สบายดีเด้อ สบายดี
ผู้ใดแม่ป้า
ลูกชาย
โอ้ ลูกชาย
ลูกชายโทรมาแต่บ้านบ่นี่ฮะ
นั่งกับอันนี้เพิ่นนี่แหละ
อยู่บ้านบ่หรือว่าอยู่ไส
อยู่ไทยนี่
โอ้
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่
จักปีแล้วนี่
มัน 20 ปลายแล้วนะ
ลูกหล่าบ่
20 ปลาย
หรือว่าลูกผู้คนที่เท่าใด
ผู้ที่สอง
ผู้ที่สองแล้วเนาะ ลูกกกแม่ป้า
ผู้ที่สาม
อายุจักปีแล้วจ้ะ ลูกกกเจ้าฮะ
30 ปลาย ผู้นี้ก็สิหม่อง 30 แล้ว เท่าใดแหละ มันเกิดปี ท.จักว่าเท่าใดเนาะ เพิ่นได้อยู่นี่ 36 บ่ หรือ 34
ฟังเว้านี่จากซ้ำเฮาผู้ใดเนาะ
เขายังเป็นรุ่นน้องเพิ่นอยู่
เฮายัง 38 39 แหละ 25 27 เฮาเกิด
เจ้าไปเฮ็ดงานบ่นี่ลูก หืม เพิ่นไปงานบุญ ฮะ ໃສ ໃສ ໂພດ
ນີ້ຄົນເຮັດງານຢູ່ພຸ້ນ.
ໃສ
ພຸ້ນ ນີ້ຄົນເຮັດງານ.
ໂອ້ ຫັ້ນໝໍຄົນເຮັດງານ. ໂອ້ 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 ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຂີ່ອູຫັ້ນບໍ່ຄົນເຮັດ.